และนี่คือวิธีการนำสกิน 512 ที่เราทำมาไปใช้ใน Minecraft BedRock ได้แบบฟรีๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบนคอมหรือมือถือก็ใช้วิธีเดียวกันครับ และคนที่สร้างเว็บที่ใช้แอดออน 512 ฟรีก็คือคุณฟูเนนนั่นเองนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok นะครับ และเราก็ไปลุยกันเลย โอเคครับ เรามาดูวิธีแรกกันเลย อย่างแรกคือทุกคนกดลิงก์ที่ผมส่งไว้ในใต้คลิปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจอหน้านี้นะครับผม ต่อมาให้เรามากดคำว่า Add-on Skin สำหรับมือถือ เมื่อเราเจอหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดอันแรกเลย Add-on HD Skin แบบไอเทม เมื่อเราเจอหน้านี้แล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยหรือมึนงงอะไรนะครับ ข้างบนเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ให้เรามาเขียนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ถ้าเป็นผมแล้วก็ผมจะเขียนว่า Skyz Z แล้วก็อันนี้เป็นสกินที่ 1 ก็จะเขียน 1 ไปนะครับ ส่วนอันข้างล่างก็ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ผมจะเขียนว่าสกินผมเอง แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็1นะครับผม ต่อมาให้เรามาตรงคำว่าไอคอนไอเทมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นั่นเอง ก็คือไอเทมที่เราถือหรือเป็นของที่เราเห็นนั่นเองครับ ให้เราเลือกเป็นสกินของเรานะ หรือแล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากจะเลือกเป็นรูปอะไร ผมก็จะเลือกเป็นสกินของตัวเองแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับให้เราลงมาที่ข้างล่าง upload skin ให้เรากดเข้าไปและเลือกสกิน 512 ที่เราต้องการที่จะนำมาเล่นนะครับ ผมก็จะเลือกน้องฟูจินมากันแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาติ๊กตรงคำว่านำส่วนแขนออกตรงนี้นะครับปึ๊บแบบนี้ แล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เรามาดูว่าสกินเราเนี่ยเป็นแขนเล็กหรือแขนใหญ่ ซึ่งของผมเนี่ยเป็นแขนเล็กนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกคำว่าแขนเล็กที่มันสามารถใช้กับ emote ได้นั่นเอง แต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับผมขอเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยปึ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรานะครับ เราก็จะดาวน์โหลด add-on เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปในเกม เพื่อเช็คดูว่า add-on ที่เรานำมานั้นเข้าในเกมหรือยัง และก็เข้ามาเรียบร้อยตามชื่อที่เราตั้งเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่หน้าเว็บเพื่อทำสกินแขนนั่นเองนะครับ กดคำว่าทำสกินล่องหนปึ๊บ และให้นำสกิน 512 ที่เราเพิ่งจะนำเข้าไปเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเรามาติ๊กส่วนอื่นออกกันเลยนะครับ ก็คือส่วนหัว ส่วนตัว และก็ส่วนขาออกนะครับ ให้เหลือแค่ส่วนของแขนเท่านั้น และให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาในเกมกันเลยนะครับ เพื่อมาใช้ add-on ที่เราจะเล่นกัน ให้เรากดสร้างโลก จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยไปทำในสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือนี่เลย อย่าลืมมากดเปิดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กดเปิดเนี่ย add-on อาจจะไม่ทำงานก็ได้นะ จากนั้นนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ เพื่อนำ add-on สกิน 512 เข้ามาในตัวเกมนั่นเอง ให้เราเลือกหา add-on ที่เราเพิ่งจะดาวน์โหลดมาเลยนะครับ จะเป็นรูปตัว M แบบนี้นะ ให้เรากดบวกเข้าไป แล้วมากดดูตรงนี้ด้วยนะครับ add-on เนี่ยจะต้องเข้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้ง RE และ BE เลย ถ้าเข้าไปนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดสร้างโลกได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในโลกแล้วนะครับ ก็ให้เราค้นหาไอเทมของเราเลย ถ้าเรากลัวหาไม่เจอให้กดตรงแว่นขยาย แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ เราก็จะพบเห็นไอเทมสกินของเรา นี่เลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เราลองเอาไปใส่ดูนะ เมื่อเราใส่แล้วนะครับ คุณก็จะเห็นว่าสกินนั้นมันทับซ้อนกัน และนี่ครับคือวิธีที่ผมให้คุณนั้นอัปโหลดสกินแขนมา แล้วก็กดไปที่สกินนะครับ แล้วไปตรงนี้เลย แล้วก็อัปโหลดสกินแขนของเราเข้ามานะครับ จากนั้นให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้สกินแขนเล็กหรือแขนใหญ่ ซึ่งสกินของผมนั้นเป็นแขนเล็กนะครับ ผมก็จะกดเป็นแขนเล็กกันแล้วกัน ก็จะได้รูปร่างมาเป็นแบบนี้นะ มันก็จะเหมือนล่องหนอยู่ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้สกินมาใช้แบบ 100% เลยก็คือ 512 ที่แบบใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับ เจ๋งเป็นบ้า ส่วนใครที่จะใช้หลายๆสกินเนี่ยก็ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับ แต่ครั้งนี้จะเขียนเป็นเลข 2 ก็แล้วกัน เพื่อให้รู้ว่านี่คือสกินที่ 2 ของเรานะครับ และเลือกรูปไอเทมที่เราต้องการหรือสกินของเรานั่นเอง จากนั้นให้เราเลือกสกินที่เราต้องการจะนำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ และผมก็เลือกเป็นฟูจินที่ใส่ชุดคุกนะครับ ให้เราติ๊กคำว่าส่วนแขนออก แล้วก็กดแขนเล็ก หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดเลย และก็กด Add on ให้มันอัปโหลดเข้าในตัวเกม Minecraft เราแบบนี้นะ จากนั้นให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเว็บเพื่อทำสกินล่องหนนั่นเองครับ ให้เราเลือกสกินของเราเมื่อกี้นะ และให้เราติ๊กในส่วนอื่นออก เหลือแค่ส่วนแขนครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลย กลับมาที่ตัวหน้าเกมเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกดไปที่โลกที่เราจะใส่เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปตรงคำว่า RE ปึ๊บ แล้วก็ให้เราเลือก Add-on ที่เราเพิ่งจะดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ให้เราเลื่อนหาเลย นี่นะครับก็จะเป็นตามชื่อที่เราเขียนไว้เมื่อกี้เลยว่า Skyz 2นะครับ ให้เรากดบวก แล้วก็นำ Add-on เข้าไป ทีนี้เรามาดูที่ BE นะครับ นี่นะครับ Add-on ก็จะเข้ามาทั้ง 2 แล้ว มาเช็คที่ RE ด้วย แบบนี้จะเรียงก็ได้ไม่เรียงก็ได้นะ ถ้าเราพร้อมก็กดคำว่า Play ได้เลยครับ จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ล่างสุด เราก็จะเจอว่าเราได้เพิ่มสกินเข้ามาแล้วนะครับ แบบนี้เลยนี่ ทีนี้เรามาดูที่ส่วนแขนกันทำวิธีเดิมเลยครับ คือการกดไปที่สกิน แล้วก็นำสกินส่วนแขนที่เราจะเพิ่งบันทึกมาเมื่อกี้นำเข้ามาเล่นครับ แบบนี้ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ใช้สกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำกี่ชุดก็ทำได้หมดเลยนะครับผม ยังไงก็เว็บนี้วิธีนี้หรือว่าวิธีการที่นำ add-on 512 ไปใช้ฟรีนะครับ คุณฟูเนนะครับได้แจ้งไว้แล้วว่าไม่อนุญาตให้นำไปใช้ฟรี เอ้ยไม่ใช่ ไม่อนุญาตให้นำไปสร้างรายได้นะครับ ยังไงก็ถ้าพบเห็นเนี่ยสามารถแจ้งทางเราได้เลยนะครับ เพราะมันสามารถเช็คโค้ดได้นั่นเอง ว่าใครเอาโค้ดของเราไปใช้สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ ไม่ดีเลย และจากนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับว่าทำไมทางเราหรือว่าทางคุณฟูเนะเนี่ยอยากจะทำออกมาให้ใช้ฟรีๆกันนะครับ ไม่ได้อยากจะล้มตลาดในวงการ roleplay เลย แต่อยากจะให้เข้าใจนิดนึงนะครับว่า Minecraft หรือสกิน 512 เนี่ยได้กระจายกันไปทั่วและเยอะมากๆ และน้องๆ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเงินหรือไปทำร้านนะครับ หรือมันค่อนข้างที่จะเสียรายได้ในตรงนั้นเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องการทำในสิ่งนี้ขึ้นมา โดยการให้ใช้ฟรี มันก็อาจจะมีข้อบกพร่องในอนาคตบ้างนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะใช้แบบเต็มรูปแบบเลย โดยที่ไม่ต้องทำหลายขั้นตอนก็สามารถจ้างร้านต่างๆ ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ในการสอนทำ add-on 512 และนำไปใช้ได้ฟรีๆ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องนี้ และก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กับช่องคุณฟูเนด้วยนะครับ ที่เป็นคนสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมา ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนมาโดยตลอด และเราก็ตอบแทนทุกคนอย่างเต็มที่ครับ แล้วเจอกันครับ
To throw it all away and start again. It's never too late to get another chance to kill this pain. You can succeed in everything, be who you wanna be.
You can make all the failures, you can change disappear.
It's never too late, it's never too late, it's never too late.